สวัสดีครับ ผม เค DDS นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ แปด จุดนะครับในการตรวจความพร้อมของรถยนต์ก่อนเดินทางไกล เราต้องมาดูอันดับแรกก่อนเลยนะครับ หัวใจสำคัญเลยคือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้เป็นหัวใจหลักสำคัญเลย สตาร์ทไม่ติดไปไหนไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยหลักๆก็จะแบ่งเป็นแบตเตอรี่ของในเรื่องของแบตเตอรี่แห้งกับแบตเตอรี่น้ำ แบตน้ำนะครับแบตน้ำเราก็จะดูง่ายๆเลยครับว่าจะมีช่องให้เติมน้ำกลั่นนะครับ ช่องเติมน้ำกลั่นเนี่ยนะครับ เราจะต้องดูน้ำกลั่นทุกๆช่องนะ เช่นเราเปิดมาดูช่องแรกปุ๊บเต็ม เราไม่สามารถอ้างอิงได้นะครับว่าทุกๆช่องนั้นเต็มหมด เราควรที่จะดูทีละช่องทีละช่องนะครับ เติมให้เต็มครบทั้งหมด นะครับ อีกแบบหนึ่งจะเป็นในเรื่องของตัวแบตเตอรี่แห้ง คันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นแบตเตอรี่แห้งนะครับ แบตเตอรี่แห้งเนี่ยจะมีสถานะบอกเลยนะครับ อย่างคันนี้เนี่ยก็จะมีแบตลูกนี้เนี่ยก็จะมีสถานะบอกเลยตามนี้เลยนะครับ จะมีสีของบอก เช่นนะครับ อันนี้เนี่ยจุดตรงกลางสีแดงขอบน้ำเงินนี่คือไฟเต็มสถานะปกติเรามาดูกันปั๊บพอเรามาดูเสร็จปุ๊บนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องจะแพนเห็นชัดหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้เนี่ยผมดูเลยเนี่ยว่าไฟตรงกลางนะครับเนี่ยไฟจุดสีแดงขอบน้ำเงิน แบตเตอรี่ลูกนี้เนี่ยอยู่ในสถานะดีเต็มที่เลยนะครับ แต่ถ้า จุดแสดงสถานะตรงนี้นะครับ มันเปลี่ยนไปเราก็ต้องมาตรวจสอบดูนะครับว่ามันอยู่ในช่องสถานะไหน ถ้าแบตเตอรี่ไม่พร้อมใช้งานนะครับ รีบทำการเปลี่ยนแปลงได้เลยครับผม เพราะว่าอันนี้คือจุดหลักๆที่สำคัญเลยนะครับ ในการสตาร์ทเครื่องยนต์ จุดที่สองนะครับ เราจะมาดูในเรื่องของลำดับต่อไปก็คือยาง ตรงนี้สำคัญมากจริงๆนะครับ ยางเราก็มาดูกันเลยว่านะครับ ยางสภาพโดยรวมนะครับ มีรอยร้าวแตกลายงานะครับ ดอกลึกหรือเปล่านะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าอย่างตัวดอกนะครับ จริงๆตัวยางเนี่ยมันจะมีสะพานยางอยู่นะครับ สะพานยางนี้ถ้าเกิดว่ายางอ่ะกินมาจนถึงตรงนี้แล้วเนี่ยแนะนำควรเปลี่ยนครับ ดอกลึกไม่ลึกเราดูสามารถดูได้ด้วยตาเลยนะครับ สภาพของยางนะครับ ไม่มีรอยร้าวไม่มีแตกลายงานะครับลำดับต่อไปนะครับ จุดที่สามที่เราจะมาดูกันในเรื่องของส่วนตัวช่วงล่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถสังเกตได้จากการขับขี่ประจำวันของเรานะครับว่ารถของเราเนี่ยนะครับมีเสียงกุกกักนะครับ หรือมีอาการผิดปกติจากเดิมไปหรือไม่ ศูนย์ล้อตรงหรือไม่นะครับ ถ้าผิดปกติจากนี้ให้เรานำรถตรวจสอบก่อนก่อนที่จะเดินทางไกลกัน ลำดับต่อไปนะครับ จุดที่สี่ที่เราจะมาตรวจสอบกัน ตรงนี้คือในเรื่องของตัวผ้าเบรกระบบเบรกนะครับ เราสามารถตรวจสอบได้จากตัวของน้ำมันเบรกนะครับ น้ำมันเบรกตรงนี้เนี่ยมันจะมีสถานะแสดงเลยนะครับว่าอยู่ในปริมาณ min max นะครับก็คือเต็มหรือว่าไม่เต็มนะครับ โดยปกติถ้าไม่มีจุดรั่วในระบบเบรกเนี่ยนะครับ น้ำมันเบรกจะไม่ขาดนะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีจุดรั่วหรือว่าน้ำมันเบรกซึ่งมันหายไปมากผิดปกติ เราต้องทำการตรวจสอบเพราะว่ามันผิดมันมีจุดตรงไหนที่รั่วซึมออกหรือเปล่า เพราะระบบเบรกนี่คือสิ่งสำคัญนะครับผ้าเบรกโดยปกติแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า สี่ มิล ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำเลยว่าเราควรจะต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ จุดต่อไปนะครับลำดับที่ ห้า จุดนี้คือในเรื่องของระบบไฟส่องสว่าง จุดนี้เนี่ยเป็นจุดเล็กๆ แต่มีความสำคัญมาก เพราะนั่นคือความปลอดภัยของการเดินทางนะครับ เราจะมาดูเลยว่าตรวจสอบเลยครับว่าไฟหรี่นะครับ ไฟหลักนะครับ ไฟสปอตไลท์ ไฟเลี้ยวทุกอย่างเนี่ยอยู่ในตำแหน่งสถานะพร้อมใช้งานหรือไม่นะครับ รวมถึงในส่วนของด้านท้ายนะครับ ระบบไฟส่องสว่างต้องใช้งานได้นะครับ ไฟเบรกนะครับ ไฟถอยนะครับ ไฟหลักทุกอย่างต้องใช้งานได้หมด สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องตรวจสอบครับผมลำดับต่อไปนะครับ จุดที่ หก ที่เราจะมาตรวจสอบกันในเรื่องของตัวน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องตรงนี้เราเปิดฝากระโปรงหน้าขึ้นมาเลยนะครับ เราตรวจสอบน้ำมันเครื่องครับ เราดึงขึ้นมาดูเลยครับผม ตรงนี้เนี่ยจะมีจุดบอกเลยครับ จุดที่ต่ำกับจุดที่สูงนะครับ น้ำมันเครื่องเนี่ยจะต้องอยู่ในระหว่างตรงนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราทำการเช็ดแห้งแล้ว เราเข้าไปตรวจสอบเลยครับ จิ้มลงไปจนสุดเลยครับ ปุ๊บ เราดึงขึ้นมาดูใหม่เลยนะครับอ่าตอนนี้เนี่ยน้ำมันเครื่องไม่ขาดนะครับ โอเคเลยครับผม ตรงนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดหลักที่ต้องตรวจสอบเลยนะครับ น้ำมันเครื่องขาดไม่ได้เลยนะครับ ในการเดินทางลำดับต่อไปจุดที่ เจ็ด ที่เราจะมาตรวจสอบกันครับ ในเรื่องของระบบหล่อเย็นระบบหม้อน้ำนะครับ ถ้ารถคันไหนที่เป็นหม้อจุดเติม สอง จุดแบบนี้ ผมแนะนำนะครับว่าควรจะตรวจสอบทั้ง สอง จุด แต่การตรวจสอบเนี่ยควรจะตรวจสอบก่อนที่จะขับขี่ก่อนที่จะสตาร์ทเครื่องนะครับ ถ้าเครื่องร้อนห้ามเปิดเด็ดขาดต้องรอให้เย็นก่อนนะครับ เราเปิดขึ้นมาดูตรวจสอบดูเลยนะครับว่ามีน้ำหรือไม่นะครับ ถ้าไม่มีเราต้องทำการเติมนะครับ และอีกจุดหนึ่งก็คือในส่วนของตัวหม้อพักน้ำตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยทุกคันจะมีจุดแสดงสถานะหมดนะครับ ว่าอยู่ในน้ำเนี่ยอยู่ในตำแหน่ง full หรือว่า low นะครับ ห้ามต่ำกว่า low เด็ดขาด เรื่องนี้คือเรื่องสำคัญ อีกหนึ่งเรื่องทิ้งท้ายนิดนึงนะครับ เปิดแล้วเติมเสร็จแล้วต้องปิดให้สนิทนะครับ ไม่ปิดไม่สนิทนี่ไม่ได้เลยนะครับ อันตรายที่สุดเลย จุดที่แปดนะครับ จุดสุดท้ายที่เราจะตรวจสอบกันคือในเรื่องของตัวนะครับยางอะไหล่และเครื่องมือประจำรถนะครับ เราต้องมีให้ครบนะครับ เพราะสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญในการเดินทางเกิดฉุกเฉินขึ้นมา เราจะสามารถมีอุปกรณ์และอะไหล่ในการเปลี่ยนได้นะครับ และอีกหนึ่งเรื่องที่จะพลาดไม่ได้คือในเรื่องของเบอร์โทรฉุกเฉินนะครับ เดินทางไหนไปทางไหน หาเบอร์โทรฉุกเฉินประจำเขตหรือเส้นทางนั้นๆไว้ รับรองครับเพียงเท่านี้ แปด จุด คุณก็จะเดินทางได้อย่างสนุกทั่วไทยแน่นอนครับ